ได้เวลาออกเรือแล้วเหรอ
ได้เวลาออกเรือแล้ว
ถ้าคนไม่รวยจริงนะเล่นรถวิบากได้เหรอมีเรือได้เหรอจะมีเมียสองคนได้เหรอ
ทำไมมัน
ขึ้นเรือแล้ว
ไอ้เหี้ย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 เขาไม่ได้ให้เรียก
อะไรนะ
เขาไม่ให้เรียกเดี๋ยวเรือไปหนักไปไม่ได้
ถูกต้อง
เฮ้ย
เมื่อกี้ออกมาท้าถามเว้ย ไม่รอเพื่อนเหรอ
ถูกละ ใครอ่ะ
ท้าถามไม่รอเพื่อนเหรอ
ตัว ได้เวลาออกเรือแล้วเหรอ
ได้เวลาออกเรือแล้วพอดีมีลูกค้าอยากจะไปเที่ยวกับเรา
ลูกค้า
ผมเองอยากจะไปเที่ยว
พี่โอคิดดีแล้วเหรอพี่โอที่
ไม่วันนี้ผมตามติดชีวิตบังไงผมทำคลิปด้วยแล้วก็อยากไปกับเขาด้วยเพราะว่าไอ้ activity ก็น่าสนใจ
จริงเหรอ
เอาพูดตามตรง
ตั้งแต่เช้าเนี่ยเป็นไง
ถ้าคนไม่รวยจริงนะเล่นรถวิบากได้เหรอมีเรือได้เหรอจะมีเมียสองคนได้เหรอ
มีน้อยทำไมฮะมันดีไม่มีมันไม่ดียังทำอีกนี่
ไปเว้ย
ไปเว้ย
ไม่ไปแล้วเว้ย
ไปเว้ยไปไปไปเลิกเลิกเลิก เลิกเว้ย
ข่าวกองยังคะเนี่ย
พูดเรื่องจริง
ไข่วะ ตอนนี้นะคะก็เห็นแล้วนะคะว่าความวุ่นวายกำลังจะเกิดขึ้นนะคะกับเรือลำนี้เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าพาทีม Ozrealman นะคะไปกินอาหารข้างแม่น้ำครั้งแรกเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าแบบไปคบกันนี้แบบน่าเป็นห่วงมากเลยนะคะทุกคนเอาว่าแต่เราจะใส่เสื้อชูชีพนะคะแล้วไปดูกันว่าวันนี้เราจะพาพี่เยลกับพี่โอพี่ชาติพี่หน่องเนี่ยไปกินอาหารอะไรกับเรือของพี่ยิ้มลำนี้ค่ะไปกันเลย
กำลังคำนวณอยู่ว่าใครไปได้บ้าง
เขียนว่าไปได้410 ปอนด์ก็คือ185กิโลกรัม
185เยล51โอเท่าไหร่60กว่า
ผมประมาณ67
สองคนตีสัก120 120
คนขับคนหนึ่งก็
คนขับ80
คนขับ80เกิน
200 โลแล้ว
พอแล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ใช่ไหม
เกินนิดเดียว
ไม่
แต่เราไปกัน6 คนนะ
แม่งเกินไปเยอะเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่โอมันแค่ปิ่มมันแค่นี้ มันไม่ถึงนี้
ตราบใดที่น้ำยังไม่เข้าเรือยังไม่ถือว่าจมเรามีเครื่องดูดออก
เอาน่ะเราเวลาใจเขาไปกันบ่อยแล้ว
แต่ชูชีพมีแค่3 ตัวนะ
อ่ะกูเอาก่อน
แหม มึงพ่อพาเนาะ
เอาไม่ให้เยอะด้วยน้ำทีมชาติ
มึงว่ายน้ำเป็น
พี่
จำไว้ถ้าเรือจมปุ๊บมึงเกาะถังแดงเลยถังแดงจะจมไปก็มึง
ดูที่จะพูดเพื่อเธอจะพูดทำไมวะเฮ้ยมานี่ดิคำพูดที่จะมีมากมายมาดูพร่ำเพรื่อมากเลย
วันนี้เราจะพาทุกคนไปล่องเรือ
ล่องเรือ
ทุกคนเหรอ
เรือด้วย
ทุกคนเหรอ
ทุกคนเราซื้อเรือมาเรารักครอบครัวเราต้องพาครอบครัวไปให้หมด
นี่คือจุดประสงค์ของตัวเลย
ถูกต้องวันนี้ได้พาทุกคนไปหาข้าวกินริมแม่น้ำกันแต่ยังไม่รู้จะไปทางไหนอาจจะไปคลองหมาหอนก่อนพาไปเที่ยวก่อนพาไปขับไกลๆก่อนแล้วค่อยกลับมากินข้าว
เดี๋ยวถ้าเรือพังกลางแม่น้ำ
ยินดีด้วย
ไม่ต้องโทรโชคดีแล้วกัน
โช
โทรมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกัน
ไปเดี๋ยวต้องเอาแบตเตอรี่ไปด้วยเผื่อแบตหมดไงเผื่อแบตเผื่อมืดแล้วก็จะได้ใส่ไฟหน้ามา
แบตเตอรี่เราขายหมดแล้วนาย
เออว่ะคิดผายแล้วแบตเตอรี่ขายหมดเลยดีกว่าไปไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเอา
ก็เดี๋ยวพี่น้องจะขับมอเตอร์ไซค์ตามไปได้เวลาออกเดินทางแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4:30 เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเคลื่อนย้ายแล้วจะล่องเรือเนี่ยใช้เวลากี่นาทีนะคะในการไปร้านอาหารร้านที่เราจะไปก็น่าจะเป็นร้านเจ็ดประจันบานค่ะ ตอนนี้กำลังปรึกษา
โอ้ย5 คนตัวเท่าแมว
เราไปกันหมดเลย6 คนยังไปได้เลย
ไปได้ไม่ได้มึงอะไม่ได้ มึงนั่งบุ๊บเนี่ยน้ำแม่งปิ่มนี่แล้วอะ
เสียใจอะ เสียใจอ่ะ
ครั้งนี้เป็นการนั่ง5 คนครั้งแรกของเรา
ปก
ตินั่ง3
มั่นใจ
ปกติ3 4แต่วันนี้5
Security แน่นไม่เป็นไรหรอก
เบิกเรือนะมาดิพี่น้องไปได้
ไม่เคยนั่ง เรือฟองน้ำ
จะจมพระลากนี่แหละ
เราไปแล้วลากอีกแล้วเราจะจมอะไร
ใช่จะจมพระลำลากนั่นแหละ
กินร้านไหน
เอาให้เรือออกแรกก่อนนะ
มึงที่มึงบอกว่าเตรียมพร้อมเนี่ยคือเตรียมพร้อมไปกินเหรอ
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวเอาเรือลงเสร็จกูได้วิ่งไปจองโต๊ะก่อนไง
เอาให้เรือออกไปได้ก่อนไป
จะลงท่าไหน
ลงวัดใต้ไปเจอวัดใต้
ไปวัดใต้ไปเดี๋ยวไปนั่งเฝ้าเรือให้ที่วัด
เข้ารถ
กินด้วย
เป็นคนดีถ้าน้องมันมีจิตใจเดี๋ยวมันก็วนเรือกลับมารับเองอ่ะ
อ๋อรู้แล้วพี่ขี่จักรยานไฟฟ้าไปดิ
ไป
EP นี้รู้สึกหวั่นใจยังไงก็ไม่รู้
ไม่หวั่นทำไมไม่มีอะไร
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดใต้
อะไรอ่ะ
ตรงนี้
ได้
จะล้างไว้ดิ
จะล้างทำไมล่ะตรงนั้นอ่ะ
ล้างให้มันตรงนี้ดิ
ตอนนี้เด็กๆที่เขาไม่เคยลงเรือเขาก็จะตื่นเต้นนะครับนี่เขาจะ
ไม่ใช่
มีกี่แก๊ป
ไม่ใช่กูกลัว กูไม่ตื่นเต้นกูกลัว
ไม่ต้องกลัว
อะไร
ทำไมมัน
ขึ้นเรือขึ้นเรือแล้ว
ไม่มัน
ไอ้เหี้ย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 เขาไม่ได้ให้เรียก
อะไรนะ
เขาไม่ให้เรียกเดี๋ยวเรือไปหนักไปไม่ได้
พี่ตบปากฉีกเลย
แหมแล้วจะไปป่า ไปป่า ยกเลิกนะที่ป่า
แค่แม่ติว
รู้ยังแล้วรู้ยังยกเลิกนะที่ป่า
หาที่ไว้ให้ตรงไหนยกเลิก
เลิกเถอะ
ตอนนี้เราก็ลงเรือกัน
ลงมา
นั่งตรงสีน้ำเงินใช่ไหม
ได้นั่งลงมา
นั่งสีน้ำเงินถูกต้อง
เฮ้ยมึงอย่าไปนั่งตรงนี้
ทำไมล่ะ
ไม่น่าได้แล้วอ่ะ ไม่น่าได้
เฮ้ยเรือปิ่มว่ะโบมาเดี๋ยว
มา
ร้องหมด
ไม่ได้ขึ้นมาโบลง
ไปได้ไปได้ ปิ่มอะไรยังไม่ปิ่มเลย
โอเคตัวเขาไม่ไปละ ไปเถอะ
ไปได้
เดี๋ยวเขาไปกับพี่น้องก็ได้
ไปได้ลงมา
ใส่เสื้อใส่เสื้อเสื้อ
นั่งหัวนู่นน่ะ นั่งกับพี่ชาติยังได้เลย
หัวเลยป่ะหูที่อึดอัดมาก
ไม่ใส่หรอก
เจอกันที่ร้านเจ็ดประจันบานนะพี่
โชคดีพี่น้อง
เฮ้ยมันถอยหลังได้เรือ
บายบาย
เหงาอีกแล้ว
ควันท่วมเลย
เดี๋ยวเพื่อน ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลย
โอ้
เฮ้ยเวลายกไอ้เหี้ยหน้า
ข้างหน้าหนักเกินไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเวลายกไอ้หน้ากินน้ำเลยยิ้ม มึงขับเร็วไม่ได้เลย อย่าขับเร็ว
พี่โอเก่งตัวมากอ่ะ
ไม่เวลายกแล้วหน้ามันจุ่มน้ำเลยเมื่อกี้เรือขึ้นมาบนฝั่งน้ำขึ้นมาบนฝ่ามือเลย
อ๋อตอนนี้ทุกอย่างปกตินะคะทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หน้าตากังวลกันมาก
สบายมาก
สบาย เดี๋ยวผมจัดให้ รอบนี้น้ำไม่มีกระผิ่มแน่นอน น้ำแล้ว
โอเคน้ำแล้วตอนยกกันเล่นเบาๆ
เอ๊ะไหม เรือดิเรือผมมาไปได้ เออ enjoy หน่อย enjoy นี่เห็นไหมคุณไม่เคยเห็นมุมแบบนี้หรอก
มึงสนุกอะไรวะ
นี่เห็นไหมเนี่ย
โอเคพี่
พาไปดูบ้านคนรวย หน้าแบบนู้นได้
ปกติปกติ
ปกติไม่ปกติแล้ว ซ้ายหน่อยไปช่องกลางนั่นน่ะ ถ้าขวาเดี๋ยวติดต่อเพราะน้ำมันลง
ถ้าติดเลยไปไม่ได้เลยเหรอ
ถ้าติดก็เรือแตก
จมน้ำ
ตรงไปตรงไป
ปลอดภัยจังเลย
กอสว่าง
โอ้โหตอนนี้นะคะเรา เจออุปสรรค
ขวาขวา
ก็คือสว่างนั่นเอง เต็มไปหมดเลยค่ะ เฮ้ยพี่ชาติเจ็ดประจำบานไปทางนี้เหรอ
ใช่นี่ไงข้างหน้าแล้ว
แล้วถึงแล้วเหรอ นี่ไงอันนี้ร้านไหนเนี่ยเอ้ยใช่ป่าวะ
ใช่คาแคร์คาเฟ่
อ๋อ
ตอนนี้ต้องขี่แบบชิคแช็กชิคแช็ก
ส่งเสียงได้นะพี่โอ
มันเลี้ยวโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยนี่ไงถึงแล้วนี่ไงร้านนี้ที่เราจะพามานี่ริมแม่น้ำเลย นี่นะคะจุดมุ่งหมายของเราแต่ว่าพี่ยิ้มมันจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้นะคะ
เลยก่อนน้ำมันมีเยอะ
น้ำมันมีเยอะ น่าจะไปพาพี่โอกับพี่เยลไปเที่ยววัดเชิงเลนก่อนเพราะว่าพี่โอกับพี่เยลเนี่ยไม่เคยเห็นมุมมองทางด้านน้ำขึ้นไปหาฝั่งนะคะไป โอ้นี่นะคะตอนนี้เราก็ถึงวัดเทียนดัดแล้ว
เราจะขึ้นตรงไหนเนี่ย
นี่ไง
เอาเรากินเจ็ดประจันบานพี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้เหมือนกัน
เรากินเจ็ดประจันบานนี่
ไว้ยังไงอะ
นัดพี่หน่องไว้เจ็ดประจันบานเจอกันที่ร้านเจ็ดประจันบานนะพี่
โชคดีพี่หน่อย
ได้เหรอ
เออ
ไม่มา เดี๋ยวไม่ได้นัด
ก็เดี๋ยวโทรบอกมา
หรือว่าจะกินที่นี่ก็ได้ที่นี่ก็อร่อยนะ
ชน
ระวังในสวะมีงู
แต่เราขึ้นไม่ได้อะ เราขึ้นไม่ได้อ๋อเราขึ้นวัดเชิงเลนไง เราขึ้นวัดเทียนดัดไง พี่โอให้พี่โอเลือก
ผมไม่รู้อ่ะเอาอันที่พี่สะดวกเลย
สะดวกเหรอ
ได้หมดเลย
เชือก
โอเค พี่มีเชือกให้ยืมไหมอ่ะ
ไม่เชือกไหม
ไม่เดี๋ยวผูกอันนี้ก็ได้โอเคเอาขึ้นก่อน ให้คนขึ้นก่อน
ตอนขึ้นนี่แหละ
จะตายมึง ขับรถมาก็ได้
ไม่ได้
ต้องเหนือชั้น
บ้านอยู่ไกล
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนร้านนิดหน่อยแล้วอะไรรู้ป่ะนัดพี่หน่องไว้7ประจันบานแล้วมาร้านรักน้ำคาเฟ่
เราโทรบอกมันก่อนไหมว่าให้มันมานี่ไปแม่โบขึ้นไป
บอกเลยว่าร้านนี้ก็อาหารอร่อย
โอ้โหเด็ดร้านนี้เด็ดไปเมียขึ้นเลยใครๆเขาก็ขับเรือมากินทั้งนั้นแหละร้านเนี้ยเอ้าจริงๆพี่ๆเขามาต้อนรับเห็นไหมแบบผูกเรือให้เราด้วย นานๆออกเรือทีก็ชุดใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ก็มาหลายคนก็สนุกดีเนาะ
มีเราสนุก2คน กลัว3คน
ครั้งแรกไงครั้งแรกก็จะแบบ
แต่เหมือนตัวแรกๆอ่ะนั่งเก่งๆหน่อยหลังๆนี่แบนเอาท้องเรือติดน้ำเลยยังไม่กลัวเลย
ครั้งหลังนี่แบนช่วยเลย
ใช่ใช่เทช่วย ถูกใจ แหมนานๆเขาจะมาถ่ายตามติดชีวิตเราทั้งทีเราก็ต้องพามาแบบนี้หน่อยไงฮะ ผมรอพี่คนเดียวเลยอ่ะเต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
พี่หน่องไม่เคยนั่งใช่ไหม
ครับ
นั่งเรือ
เคยนั่งแล้ว
จริงเหรอเคยนั่งแล้วเหรอ
เออ
คันเนี้ยนะ
ไม่เคยมาไกลขนาดนี้
เฮ้ยเรามา5คนนี่แสดงว่าหน่องนั่งได้
ก็ต้องเอาออก2คนอ่ะ
ที่สมมตินั่งอยู่พี่หน่องมันเอ็นทีเดียวคือคว่ำเลยป่ะ
ใช่แต่น้ำหนัก balance มันไม่ได้ไง
มันไม่ได้เป็น
คือมันก้อนมันใหญ่
เมื่อกี้ขนลุกกว่านี้อีก
ทำไมอ่ะ
โดนอะไรกัน
โดนไป129 บาท
จริงเหรอไปนั่งแล้วเหรอ
กระเพรา
เป็นไงที่นี่เคยมานั่งปะ บรรยากาศดีไหม
แต่ปกติอะนั่งเรือเคยแต่ว่าไม่เคยนั่งฝีมือยิ้ม
เรือพายเหรอ
ไม่ที่เรานั่งไปนั่นไงลงแพ
มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน
มันคล้ายๆกันเลย
อันนั้นมันนั่ง20คน
ใช่แต่น้ำปิ่มกว่านี้
อ๋ออันนั้นน่ากลัวกว่า
เสียวตรงที่หัวมันชัก
ตัวไม่เคยมากิน
ไม่เคยตั้งแต่เขาเปลี่ยนไม่เคย
ตอนนั้นที่เขาชวนตัวมาแล้วตัวไม่มา
ตอนแรกเป็นแพริมน้ำกระดิ อาหาร
เอาผมก็ชอบกิน
อ่ะเดี๋ยวให้พี่โอชิมผักบุ้ง ยำผักบุ้งกรอบ
ใช่ใช่เขาคือผักบุ้งก็ราดน้ำมีเครื่องเยอะ
ๆยากเมื่อกี้ออกมาพาถามเว้ย ไม่รอเพื่อนเหรอ
อีกแล้ว ใครอ่ะ
พาถามไม่รอเพื่อนเหรอ
หมายถึงพี่ป่ะ
เออปกติต้องรอยิ้มมันกลับมาทุกวันไงเรือ
ใครถามวะ
พระ
พระถามว่า
ไม่รอเพื่อนเหรอ
มาไหน
พระที่นั่งท่าน้ำอ่ะชอบเลี้ยงหมาอยู่ท่าน้ำอ่ะ
เดี๋ยวนี้มึงสนิทกับพระเหรอพี่
แล้วเมื่อกี้กูจะคุยกับใคร ปล่อยกูอยู่คนเดียว
คุยกับหลวงพ่อ
กูคุยกับหลวงพ่อ
เอาไว้ที่พี่เอลเลยนี่พี่เอลชอบกินปลา
จัดไป
ตัว
ปลาจากในแม่น้ำนี้เลยนะครับ
เขาบอกว่า
ไลฟ์สไตล์
พูดกับพี่น้อง พูดกับพี่น้อง พี่ชาติสร้างใหญ่ขนาดนี้อยู่
มึงเป็นส้นตีนอะไร
Enjoy eating ครับทุกคนแหมวันนี้ลาปากยิ้มจริงได้พาทีมออสออกมากินข้าวริมแม่น้ำ
เราจะไปไหนเนี่ย
บ้านตะยังไง
ไปทำไม
พาไปดูบ้านตะยังทางน้ำ
มันจะมืดแล้ว
เฮ้ยเรือ
หัวโขงนะ
หัวโขงนะ
หัวโขง
ปัญหาคือถ้าออกมาแล้วประตูน้ำปิด
อ้าว
ซวย
ก็รู้เนี่ย
ทำไมอ่ะก็รู้อ่ะรู้นะแต่ทำไมอ่ะ
พี่ชาติเคยมาไหม
มา
บ้านพ่อไหม
มา เรามาเที่ยวกันตั้งหลายรอบแล้วขี่เรือเล่นอ่ะ
นี่ค่ะพี่ยิ้มร้านจะมาหาบ้านพ่อให้ได้ ถึงแล้วบ้านพ่อยังนะคะนี่เลย
ร้อน
อุ้ยน้ำลงเยอะมาก ตอนนั้นมันปิ่มเลยเนี่ย
นี่ไงซอยเข้าบ้านพ่อ
มาดิเนี่ยเลี้ยวเข้าซอยบ้านพ่อดิ
อันนั้นเข้าไม่ได้หรอก
นู่นไงเรือนั่นเอง
มาแค่นี้เลย
ไม่มันใกล้
บอส
ไหนอยู่ป่ะ
บอส
ยังไม่เลิกงาน
ตอนนี้เราก็ถึงท่าขึ้นเรือแล้วนะคะทุกคน จบภารกิจในวันนี้ค่ะ
โอ้โหหัวพญานาคปะเนี่ย
ใช่
ทำไมหัวพญานาคมาอยู่ตรงเนี้ย
โอเค
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะทุกคนพี่ยิ้มเอาเรือขึ้นแล้วก็วันนี้นะคะ จบภารกิจพาพี่เยลแล้วก็พี่โอนะคะ ไปกินอาหารแล้วก็ลงเรือพี่ยิ้มครั้งแรกไปค่ะเดี๋ยวเรากลับไปเจอที่บ้านนะคะ กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว
สบายวันนี้ได้ฟังแซกโซโฟนที่อยากฟัง อารมณ์แบบฟินเรสสุดเลย
ไม่ใช่หรอกน่าจะได้ขับเรือที่อยากขับมากกว่า
<laughs> 4 เดือนที่ผ่านมา
ไม่ได้ขับเลย
3-4 เดือนละนานละเรือแทบผุ
กลับไปขี่มอไซค์เราก็ไม่ได้ขับเรือเลย เพราะว่าตอนนั้นอะไม่ได้ขี่มอไซค์ไงร้อนก็ขับแต่เรือเนี่ยสลับกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปเท่านี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ BO YOSHI channel ด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบาย
ว่าอยากให้เราขับเรือไปไหนก็บอกละกัน
ใช่